โอเคครับท่านผู้ชมเราต้องการบ้าน tier 2นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถนนเนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะครับ เพื่อมาเก็บ clay ไปทำ brick นะครับ brick เนี่ยใช้ทำบ้านจะได้ tier 2สามารถตั้งโต๊ะ mechanic ได้ เครื่องมือบางอย่างนะครับ ต้องการบ้าน tier 2 tier 2ผมก็เลยต้องมาขุดดินเพื่อทำบ้านใหม่ยังไงล่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลย ตอนนี้ขอขุดกันนะครับ
A few minutes later.
ไปกันเลย เอากลับไปเผากัน ถามว่าทำไมต้องทำถนนก็ดูทางสิ จะเอารถมาขนยังไง แต่ต้องเลี้ยวดีๆนะ เดี๋ยวตก โอ้ย รถมันไม่ยอมเลี้ยว ต้องถนนมาปูเพิ่ม <laughs> ตกน้ำไปนี่งานหยาบเลยนะ ยาวเลยจ้ะ โอเคครับ ผมให้ดูในแผนที่นะ นี่คือทางที่เราสร้างไว้นี่ออกไปสองด้านของป่านะฮะ เดี๋ยวจะลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ตรงนี้ เราก็จะไปได้ทั่วโลกแล้ว เดี๋ยวให้ดูหน้าตาที่เราจะมาทำบ้าน tier 2กันนะครับ หน้าตาเป็นงี้ <laughs> รกนิดนึงนะ หน้าตาเป็นงี้ เทที่นี่ อะไรวะ เชื่อมต่อไปเลย นี่แน่ เยี่ยมครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนทำบ้านเสร็จแล้วกันนะ
A few moments later.
เรานี่นะไม่มีอะไรเราก็เล่นกับไอ้บ่อบ้านเรา
น่าจะเอาเวลาไปทำพัฒนาอุตสาหกรรมนะครับ <laughs> อะไรนะ อุกกาบาตจะชนโลกอีก30วัน27วัน
ตอนนี้กำลังแต่งสะพานให้สวยอยู่
เออ ใช่ ไม่สะพานมันเริ่มเหมือนเป็นมาริโอแล้วเนี่ย มีแบบหยักๆเงี้ยใช่เลยนะครับ มีดอกทานตะวันด้วยสักพักพ่นไฟได้ อัปเดตสถานการณ์ครับ ตอนนี้เรามาขุดทำถนนเพื่อมาทำไร่ข้าวบาเล่นะครับ
ไร่ข้าวบาเล่
เราจะได้มีข้าวบาเล่กิน นี่ปรับพื้นที่กำลังปรับพื้นที่อยู่ต้องละลายเขาตรงนั้นนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลานจอดรถนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขุดทะลุมาเห็นไหม นี่ ถนนจะเสร็จแล้ว เหลือละลายภูเขาลูกนี้นิดหน่อย เนินดินเนี่ย เรียบร้อยก็จะเสร็จแล้วนะครับ ถนน หรือว่าทำเป็นอุโมงค์ดีก็สวยดีเหมือนกันนะครับ ไม่ โอเค
ลุยต่อ
A few minutes later.
เอาละครับ หลังจากที่ผ่านมาประมาณ 13 ชั่วโมง เราก็จะมาดูความคืบหน้าของมีตัวนาคด้วยว่ะ ฟาร์มท่านเกียร์ โว้ ปรับพื้นที่อยู่เหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวรถไถมาลงทีใช่ไหม
ผม
เกียร์เห็นพื้นที่ตรงนี้ป่ะ เนี่ย
ทำไมนะครับ
วิธีการที่ดีนะ ถ้าเกียร์จะปรับพื้นที่โดยไม่ต้องถมแบบเต็มๆอ่ะ เกียร์ไปเอาไม้แปรรูปมา วางชั้นรองสุดท้ายแล้วก็เอา dirt วางชั้นบนสุด น่าจะดีนะ โอ้ นั่นบ้านพี่เห็นตั้งแต่ตรงนี้เลยเหรอเนี่ย สุดยอดไปเลย พี่ช่วยไหมปรับพื้นที่มา ละลายภูเขาเพื่อทำฟาร์ม นี่เราละลายจากภูเขาใหญ่ๆ จะเป็นพื้นที่ราบ
จะเสมอกันแล้วเนี่ย
ครับ ละลายนานนะฮะ ขนเข้ารถเข็นไปเลย นี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวผมจะเอากลับไปย่อยนะครับ เพื่อทำ อะไรก็แล้วแต่
A few moments later.
เอาละครับ สองเกษตรกรผู้แข่งขัน กำลังจะไปสร้างฟาร์มแล้วฮะ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับบ้าน ตอนแรกของเราเป็นงี้ นี่คือทำถนนไปแล้ว เฮ้ย แท็กเตอร์ไม่แรงเหรอ โอ้ยแรงเท่ากันนี่หว่า อุ้ย โอเคนี่รถพลรถผม
เอาละ
อันนี้มอดไทยเหรอ
น่าจะนี่แหละนะ
ไปเลยทาเคชิ
ถ่ายไหม
ไม่เห็นไทยเลย ยังไง เออ เริ่มถ่ายแล้ว เอ้า เกียร์หาย <laughs> กระตุกหรือเปล่า เกมกระตุกหรือเปล่า เกียร์ทำไมถ่ายไม่ชิดขอบอ่ะ <coughs> เหลือไว้อ่ะ <coughs>
ก็ขอบเดี๋ยวมันต้องมีกำแพงพี่
เหลือไว้ใช่ไหมโอเค เริ่มเบี้ยวแล้วนะ โอ้โห นี่ถ้าพวนนี่เป็นวันไหมเนี่ยเกียร์
ก็นานอยู่อะ
ไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับ ทำฟาร์มเนี่ย เหมือนจะง่าย เหมือนจะแค่วิ่งไปเก็บตามเวิร์เอาก็ได้ แต่พอหลังๆมาครับ อาหารมันใช้เยอะมาก ไปวิ่งเก็บแบบบางทีมันไม่ขึ้น หาไม่เจอก็มี ปลูกเอาชัวร์กว่า ดูจากมุมสูงกันครับ เป็นไง นี่วิวดี จากตรงนี้เห็นท่านเกียร์ชัดเจน ไถไปครึ่งไร่นะฮะ ถ้าใช้คนนะมันต้องขุดทีละบล็อก ซึ่งคาดว่านานไหมนานโคตร เนี่ย
นานจริง
เดี๋ยวผมต้องไปอัปเกรด รถขุดละ ถ้ามันมีนะ โอเค ให้สเกียร์ทำฟาร์มมานะครับ เราไปทำงานต่อ ไม่ แล้วดูบ้านผมจากตรงนี้ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลย สวยงามนะครับ ค่าประสบการณ์ก็เพิ่ม ถ้าบ้านเราดีเนาะ ถ้าจุดแรกที่เราเริ่มต้นสร้างกันเลยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ 8 เมตร อยู่ในบ้านท่านเกียร์ซะแล้วนั่นไง จุดแรกที่ผมยืนส่องบ้านนะ อัปเดตนะ ดูบ้านดูโรงงานของเราเปลี่ยนไปเยอะ ภูมิใจจริงๆ กับ 3 วันที่ผ่านมา 60 กว่าชั่วโมงนะครับ น่าจะ 70 ชั่วโมงแล้วล่ะ ในการเล่นเกมนี้นะ
A few minutes later.
เปลี่ยนเป็นมอดหวานมาได้แล้วล่ะ ไปดูมุมสูงกันดีกว่า ถึงขั้นตอนหว่านเมล็ด เล็งดีๆ นั่นหวานแล้วเหรอเกียร์ เออหวานแล้วนี่หว่า
หวานแล้วหวานแล้วพี่
โอ้ กลายเป็นโกโก้คัน มีไร่ที่เรา ทำกันมา ก็ สะดวกสบายจริงๆ มีรถเนี่ย หว่านเสร็จก็รอเก็บเกี่ยววันพรุ่งนี้นะฮะ กี่วันโตไม่รู้ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีบอกนะว่ามันขึ้นแล้วนั่น
หมดแล้วมั้งเนี่ย เรียบร้อยเมล็ดหมดแล้วได้แถวเดียว
เดี๋ยวนะ ปรับพื้นที่กันทั้งวัน ทั้งคืน ได้แถวเดียวแหละ บ้านน่ะ
ใช่ หมดเนี่ยก็ประมาณ100เมล็ด
แล้วค่อยไปทำใหม่แล้วกันนะ โอเค วันนี้คงได้ไปนอนกันแล้วครับ โอเคเขา
ก็ว่าอยู่ว่ามันจะกว้างไปไหมนะเนี่ยเราก็บ้าพลัง
บ้าพลัง ไม่ เดี๋ยวพอได้ชุดแรกมาเกียร์อย่าเพิ่งเอาไปทำอะไรนะเอาไปทำเมล็ดก่อนโอเคไหม ทำจนกว่ามันจะเต็มไร่อ่ะ